สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชมต้นเทียนนะครับผมเป็นวัดศรีประดู่นะครับวัดที่ติดอันดับนะครับ มาดู ลักษณะความสวยงามของต้นเทียนนี้อลังการมากนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมา ท้ายๆครับงานก็จะปิดแล้วนะครับดูบรรยากาศก็ คนไม่มีนะครับผม เหลือแต่ต้นเทียน สามต้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูต้นแรกนะครับ เป็นวัดศรีประดู่นะครับผม ก็สวยงามอลังการครับผม งานแห่เทียนก็เริ่มปิดลงแล้วนะครับเหลือแต่ ต้นเทียนไว้ดู ประมาณ สามต้นนะครับ ช่างแหล่ปทุมก็เพิ่งมีโอกาสมาครับผม เป็น วันแรกนะครับผม วันสุดท้ายวันปิดงานนะครับ ตรงนี้ก็เป็น รางวัลชนะเลิศนะครับประเภท ติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับผม มาดูใกล้ๆครับ สวยงามนะครับผม ก็ถือว่าทำได้ปราณีตมากนะครับผม บรรยากาศก็เงียบเหงาครับวันนี้ก็มาแต่หกโมงเช้าครับผม ก็พรุ่งนี้เขาก็จะย้ายกลับวัดแล้วนะครับ นี่ครับการเขียนสลักลวดลายนะครับผม ละเอียดปราณีตมากนะครับ สนับสนุนโดย ธนชาติประกันภัย ครับตัวนี้เป็นติดพิมพ์นะครับติดอันดับหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูต้น ต้นที่สองนะครับ เป็นวัดอะไรเนาะเดี๋ยว ก็ได้เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นวัดศรีแสงทองนะครับผม นี่ เป็นเทียนออก สีเข้มๆหน่อยนะครับ ก็สวยงามครับผม ต้นนี้ก็สวยงามนะครับ ผมชอบสีเทียนมันนะครับผม สีเข้มดีนะครับ เป็นวัดสีแสงทองนะครับผม ของจังหวัดอุบล ครับเดี๋ยวเราย้ายมาดูต้นนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวัดกกคูณนะครับผม วัดกุด คูณนะครับ ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ เงียบสงัดเลยนะครับผม ผมชอบไม่มีคนเยอะก็เลยมาลองดูเดินเล่นนะครับ บรรยากาศก็ฝนพรำๆเดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายนะครับผม ครับนี่ก็เป็นอำเภอดอนมดแดงนะครับ เข้ามาร่วมงาน ก็ เดี๋ยวเขาก็จะเอากลับแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวผมดูกันนะครับ น่าจะทำมาไอจาก ใบอะไรผมไม่รู้ใบ ใบลานมั้งครับเป็นลักษณะใบลานนะครับ ก็สวยงามครับผม เป็น ใบไม้โบราณนะครับ แกะสลักได้สวยงามนะครับ เขาทำได้ดีมากนะครับผม ใบไม้นะครับทำเป็นกลีบเป็นกลีบนี่ก็สวยงามดีนะครับ ครับเรามาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็สวยงามนะครับผม ต้นนี้น่าจะเป็นติดพิมพ์นะครับผม ติดพิมพ์ลวดลายสวยงาม ตัวนี้เป็นวัดใต้ท่านะครับผม อาจจะอยู่ริมมูลนะครับผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันวัดนี้ครับ สวยงามมากครับวัดใต้ท่า ครับก็ แห่เทียนปีนี้ก็คลึกครื้นอยู่นะครับ คนก็เยอะกว่าทุกปี ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่แห่เทียน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ